พูดเลย
ครับผมมาส่งงานนะครับ ตัวนี้เป็นทรงกำคอ งานไม้มะริดนะครับ จับได้ซ้ายขวา ไกกล่องเซฟนก รางอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่ารางมะเฟือง ไม่ยาวมากครับ ประมาณ150ฝ่าประมาณ155น่าจะถึง ตัวรางมันยาว120อะครับ อันนี้แถบซ้ายจับได้ซ้ายขวานะครับ เดี๋ยวทดสอบ ยิง10 เมตร โยนขวดเลย ช่วงชักจะอยู่75นะครับ ตัวนี้ ก็ใช้ได้ครับความแรง ไปตรงอยู่ครับ ระยะยิง10 เมตร เรา ระยะที่ใช้งานจริงนะครับ ขอบคุณลูกค้า ด้วยนะครับที่สั่งงานมา ส่วนที่ สั่งงานมาก็ทยอยจัดให้ตามคิวนะครับอาจจะช้าหน่อย งานก็มีสะดุดบ้าง เพราะว่ามีอุปกรณ์เสริมอะไรด้วยนะครับก็จะสะดุด มันก็อาจจะช้าฝ่ากำหนดนิดนึง ก็ใจเย็นๆนะครับได้ทุกคนแน่นอน จัดให้สวยๆ เชือกอะไร โอเคครับผมสนใจตรงงานเบอร์โทรติดต่อก็ 098-262-3317 ช่างติ๊กครับผม ขอบคุณครับ